ก่อนอื่นตกใจมากๆที่คลิปนี้นี่จะล้านวิวแล้ว อาทีนี้ก็จะมีคนที่แบบว่ามาคอมเมนต์หลากหลายคอมเมนต์เลยนะทุกคน ก็จะมีทั้งคนที่แบบว่าเออออกกำลังกายหรือเปล่าออกกำลังกายเยอะเลยลง หรือว่าคนที่แบบอุ้ยคุมอาหารก็ลงแล้วหรือว่าเฮ้ยออกกำลังกายไปด้วยคุมอาหารไปด้วยเนี่ยยังไงน้ำหนักก็ลง อันนี้บิวไม่เถียงเลยนะทุกคนมันคือความจริง แต่ bondijelly เนี่ยคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งแน่นอนไม่ใช่อาหารหลัก ซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมเข้าไปในชีวิตประจำวันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครที่มาคอมเมนต์เนี่ยบิวก็จะพยายามเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแบรนด์ของเรา ซึ่งจริงๆก็เห็นหลายๆคอมเมนต์นะทุกคนว่าแบบสงสัยกันใช่ไหมว่าแบบเอ้ยออกกำลังกายเยอะไงมันเลยลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งข้างกล่องเนี่ยถ้าได้ทานจริงๆเราก็จะเห็นเขียนไว้เลยนะทุกคนว่าเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นควรออกกำลังกายและควบคุมอาหารไปด้วย และข้างหลังก็จะมีเขียนว่าควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ซึ่งก่อนอื่นจะบอกเลยว่าใครที่ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมเลย ตรงนี้เป็นสิ่งที่บิวงงมากว่าเพราะว่าอันนี้คือ Account bondijelly นะทุกคนก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่ง คุณไม่ได้ทานอยู่แล้วอะเพราะว่าคุณโชคดีมากๆที่คุณสามารถออกกำลังกายได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะควบคุมอาหารได้แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินให้กับอาหารเสริมเลย พอบิวอ่านคอมเมนต์ก็รู้สึกว่าเฮ้ย แล้วเราต้องปรับปรุงหรือว่าพัฒนาอะไรอะคือเรายังหาจุดประสงค์ของตรงเนี้ยยังไม่ออกอะทุกคนถ้านึกออกแล้วก็คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะเราจะได้รู้ว่าแบบว่าเออเราต้องปรับปรุงอะไร คือในความคิดของบิวเนี่ยก็อาจจะคิดว่าอ๋อต้องการที่จะมาบอกหลายๆคนว่าแบบเฮ้ยออกกำลังกายกับคุมอาหารเนี่ยยังไงก็หนักก็ลง ซึ่งบิวไม่แน่ใจว่าเหตุผลนี้หรือเปล่านะ ซึ่งถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะ หรือไม่ถ้าเกิดสมมติว่าคลิปนี้หรือว่าคลิปไหนๆของ bondijelly หรือว่าอาหารเสริมอื่นๆเนี่ยที่มันขึ้นมาหน้าฟีดเราเนี่ยเราก็สามารถปัดผ่านไปได้เลยเพราะว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีวินัยอยู่แล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริมเลย จริงๆนะ แต่ถ้าวันไหนต้องการก็แวะมาได้นะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือออกกำลังกายเยอะหรือเปล่าเลยลงนู่นนี่นั่น จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครติดตามโบมาตลอดเนี่ยกับบิวเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเหตุผลเนี่ยคืออะไรนี่ครบทั้งหกสูตร เหตุผลในการทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของบิวเนี่ยคือที่บ้านของบิวอะไม่มีวินัยในการกิน ไม่ออกกำลังกายไม่ทำอะไรเลย กินก็คือแบบกินแต่แบบไขมันกินแต่แป้งไงทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านบิวอะก็เลยต้องการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นอย่างยิ่ง เราก็เลยผลิตสิ่งนี้ออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์คนในบ้านและหลายๆคนที่เป็นเหมือนบ้านเรานั่นเองอย่างสองสูตรนี้เนี่ยเราพัฒนากันมาปีกว่าแล้วนะทุกคนจะสองปีแล้ว ซึ่งเราก็จะมีอัปเดตทุกคนตลอดว่าช่วงแรกที่โบไม่ออกกำลังกายเลยน้ำหนักก็ลงมาที่จาก แปดสิบเอ็ด ก็เป็น เจ็ดสิบห้า แต่พอออกกำลังกายเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วเองทุกคนน้ำหนักลงไป หกสิบห้า แต่ว่าการที่โบน้ำหนักลงเนี่ยไม่ได้มาจากสิ่งนี้สิ่งเดียวแน่นอน ไปดูได้ในช่อง Bowkanyaratp เพราะว่าโบบอกทุกคลิปเลย ไปกัน